หลังจากช่วงที่แล้วครับทีมงาน Made in Thailand ครับพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสัปเหร่อหญิงครับนั่นก็คือพี่เตือนและก็พี่แจ้วครับสัปเหร่อหญิงแห่งวัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อมายาวนานเกือบทั้งชีวิตครับแล้วก็ทำหน้าที่ดูแลจัดงานศพตั้งแต่จัดสถานที่ยันเก็บกระดูกคนตายครับ
เอาหน้าเดินเลย
แต่ผมละสงสัยจริงๆครับว่าอาชีพผู้หญิงเนี่ยก็มีให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะครับแต่ทำไมครับดันเลือกอาชีพสัปเหร่อกันล่ะครับ
มันมีความสบายใจกว่ากันเยอะ ถ้าเราไปทำเสริมสวยเขาจะบอกว่าทำไม่ดีตัดไม่ดีซอยไม่ดี ทำสีไม่ติดตัดไม่เห็นดีเลยหนีบไม่เรียบ ใช่ไหม อย่างนี้ผีเขาไม่ว่าเรา อย่างนี้ผีเขาไม่ว่าเราโอ้โหแกมัดฉันแรงไปหรือเปล่าเนี่ยฉันเจ็บนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่บอกใช่ไหม นั่นน่ะเราก็มาทำตรงนี้ดีกว่าแล้วมาทำตรงนี้ก็ มันก็ดีขึ้นนะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร
ก็ถือได้ว่าใจรักกันสุดๆเลยล่ะครับแต่เขาว่ากันว่าเนี่ยทำอาชีพนี้แล้วเนี่ยจะมีดวงเรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่เตือนพอจะมีดวงกับเขาบ้างไหมล่ะครับเนี่ย
ถูกหวยบ่อยไหมอ๋อถูกบ่อยถูกบ้างถูกบ่อยแต่ขาดทุนมั่งกำไรมั่งเสมอตัวมันก็ได้แทบทุกงวดนะคะ
การทำงานอาชีพสัปเหร่อครับเรื่องผีๆเนี่ยพี่เตือนบอกว่าสบายๆครับ <laughs> จะมาแบบไหนเนี่ยไม่เคยกลัวครับ <laughs> นั่นไงครับโอ้โหไม่ขาดคำครับพี่เตือนแล้วก็พี่เจ้ากำลังเอานมแล้วก็ขนมไปให้เด็กๆที่เพิ่งเสียชีวิตกันแล้วครับโอ้โห
อ๋อนมเหรอมาให้น้องๆกินแล้วก็ ให้ พวกพี่ๆที่ก็ตายแล้วก็ไม่มีญาติแล้วก็จะมีเด็กแล้วมีผู้ใหญ่อยู่ในนี้อ้าวหนูมากินนมกันนะลูก อ้าว เพื่อนทั้งหลายมากินนมกินน้ำนะแล้วอย่าแย่งน้องกันนะแบ่งกันกิน ถ้าหิวอะไรก็ไปหากินเลย อย่าซนนะอย่าดื้ออย่าซนอย่าไปกวนใครกันนะลูก
และวันที่ทีมงาน Made in Thailand ไปถ่ายทำครับก็กำลังมีพิธีฌาปนกิจศพของอดีตลิเกท่านหนึ่งครับวันนี้พี่เตือนและก็พี่แจ้วกำลังจะส่งลิเกท่านนี้ไปสู่สุคติครับ แต่พิธีการเผาศพครับคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่าเขาทำกันยังไงว่าแล้วครับพี่เตือนก็พาแฟนๆในรายการไปดูเบื้องหลังการเผาศพกันถึงเมรุกันเลยล่ะครับ
อันนี้เตาเผาพอได้จังหวะเราก็จะเปิดศพไหม้หมดยังอะไรไม่ยังเราก็จะเอาไม้นะเขี่ยเอาเหล็กเขี่ยศพแล้วก็ดูว่ามันไหม้ไหมอะไรไหมเราก็จะเขี่ยมาให้มันไหม้ให้หมด
อ้าวแล้วนั่นครับพี่เตือนกำลังเอาข้าวไปให้ใครกินกันล่ะครับเนี่ย
อันนี้ผักผ้าพยำ ผักผ้าพยำจะมีแตง มะเขือ พริกแล้วก็หอมแล้วเอาเงินใส่กระทงละบาท เพื่อซื้อที่ขอซื้อที่คนตายอยู่
มันเป็นพิธีกรรมเขาเหรอ
ของโบราณเราไง
เราต้องท่องคาถาอะไรด้วย
อ๋อก็บอก ตากะลายกะลี นาย ว่านายหมูเนี่ยนายนำคนนี้จะมาขอฝาก ซื้อที่อยู่ด้วย
ตอนนี้ดูเหมือนว่าพิธีการจะพร้อมแล้วครับพี่แจวก็กำลังจัดเตรียมเมรุให้สวยงามที่สุดครับ ส่วนพี่เตือนครับก็กำลังนำสวดแทนมัคคทายกได้อีกด้วยนะครับ
โตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิสังฆังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ท่องบทสวดยังกับมัคคทายกมาเองยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับนอกจากนี้ครับพิธีเผาศพก็ต้องมีการยกลงศพลงครับและก็ต้องนำไปเวียนรอบเมรุซึ่งพี่เตือนเนี่ยก็ทำได้เหมือนผู้ชายเลยล่ะครับ
ไปดันข้างหน้าก่อนเลย
นี่ถ้าไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อนะครับว่าพี่เตือนแล้วก็พี่แจ้วเนี่ยจะทำได้คล่องแคล่วสมกับเป็นมืออาชีพสัปเหร่อกันจริงๆครับแต่ทำอาชีพแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาจะว่ากันยังไงกันบ้างครับเนี่ย
บางคนเขาก็ดีใจชื่นชมเราบางคนเขาก็ กำลังจะรังเกียจเราเราไม่ว่า แต่เราทำได้ทุก คน เราภูมิใจที่เราเป็นสัปเหร่อเราช่วยเหลือคน
โอ้โหครับทำหน้าที่สัปเหร่ออย่างไม่บกพร่องเลยล่ะครับ และเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์กันมากที่สุดครับก็ยังเป็นเหมือนกับผู้กำกับพิธีการแทนเจ้าภาพกันอีกด้วยนะครับ
เราเดินตามคนหนึ่งก่อนแล้วอีกคนก็เดินคู่ไปอีกคนนึง
หน้าที่เขาก็คอยดูแลคอย บอกเรื่องทุกสิ่งในงานเนี้ยประทับใจมากจ้ะ เขาเป็นคนดีจริงๆจ้ะ
ก็เรียกได้ว่าทั้งพี่เจ้าแล้วก็พี่เตือนครับก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของงานพิธีเผาศพกันเลยล่ะครับ <laughs> ทำตั้งเยอะตั้งแยะแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าได้ค่าแรงกันสักเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ทำด้วยใจบางครั้งได้เงินมั่งไม่ได้มั่งเราก็ดีใจ สำหรับงานศพนี้ ก่อนตายเขาบอกเจ๊ถ้าผมตายช่วยทำศพให้ผมด้วยนะ เราก็ช่วยทำให้เขาเต็มที่ มันสบายใจ ช่วยเหลือเขาได้มันสบายใจ
พี่เตือนบอกว่าถึงแม้ตัวเงินจะได้ไม่มากมายกันสักเท่าไหร่ครับแต่สำหรับอาชีพสัปเหร่อเนี่ยที่พี่เตือนแล้วก็พี่แจ้วทำอยู่ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายเลยล่ะครับ
เลี้ยงได้เราอยู่กับวัดแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรก็อยู่รอด ไม่มีปัญหาเราได้ความดีและดีใจ ว่าเราได้ทำนี้ให้เขา ให้เขามีความสบาย แล้วก็ญาติเขาก็สบายใจ
กะว่าอนาคตจะเลิกไหมฮะ
อ๋อไม่เลิกค่ะ
ไม่เลิกแน่นอน
บอกแล้วปฏิญาณตนถูกวันที่หนึ่งก็ไม่ไปไหนจะเหมือนแอนะเห็บเกาะหมา จนตาย <laughs> ไม่ไปไหนแล้วอยู่วัดตลอด
ทำแล้วมีความสุข
บอกไงดีอ่ะมันมีความสบายใจกว่ากันเยอะ ถ้าเราไปทำเสริมสวยเขาจะบอกว่าทำไม่ดีตัดไม่ดีซอยไม่ดีเราทำตรงนี้เหมือนว่าเราไม่เครียดไง มันมองว่าคนเราต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนมันจะต้องมาบ้านหลังเล็กหลังนี้ทุกคนให้รวยยังไงมันก็ต้องไม่พ้นบ้านหลังนี้แล้วก็จะไม่พ้นตรงเนี้ย มันต้องคิดตรงนี้ไม่ใช่คิดว่าโอ้โห งานมาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดตรงนี้ว่าเราต้องมาทำคนเราต้องมาตรงนี้ทุกคนแหละค่ะ
ก็ถือได้ว่าอาชีพสัปเหร่อครับน้อยคนนักครับที่อยากจะมาทำอาชีพนี้ครับแต่สำหรับพี่เตือนและก็พี่แจ้วครับเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ก็ไม่เคยรังเกียจอาชีพนี้ครับ <laughs> สุดยอดไปเลยล่ะครับ
ประเทศไทยไม่ยืนยันแต่ในพิษณุโลก หนึ่งเดียวแน่นอนแต่ก็ยังไม่เคยได้ข่าวนะฮะว่าที่ไหนมี
ใครที่คิดว่ายังมีสัปเหร่อหญิงครับที่ยังทำอาชีพนี้กันอยู่ยากกว่านี้โหดกว่านี้ครับก็สามารถกระซิบมาทางรายการ Made in Thailand กันได้เลยนะครับ
พวกเราสัปเหร่อหญิง แห่งเดียวในประเทศไทย Made in Thailand